งานนี้เรียกได้ว่ายังคงเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะสำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ หลังจากที่ทางด้านของลาเชลนะคะมิสแกรนด์อินเดียสามารถคว้ามงกุฎทองนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ไปครองได้สำเร็จ แต่ว่าคุณผู้ชมคะภายหลังจบการประกวดแล้วเนี่ยก็เกิดเรื่องราวดราม่านะคะ ที่ทางด้าน เอ็น ดี ของเมียนมาเนี่ยทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมมีการเดินไปกระชากมงกุฎและสายสะพายของแต่แต่หรือว่าแทซูเยียนนะคะมิสแกรนด์เมียนมาออกไม่พอใจค่ะเนื่องจากที่สาวงามของตนเองเนี่ยคว้าตำแหน่งรองอันดับสองไปครองได้ในครั้งนี้ ซึ่งก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะกันอย่างหนัก และต้องบอกเลยว่าเวทีนางงามสะเทือนเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นเองค่ะทางด้านฝั่งของเมียนมาก็เจอขุดวีรกรรมนะคะอย่างเยอะแยะมากมาย ทั้งวีรกรรมนะคะของแต่แต่รวมถึงวีรกรรมของ เอ็น ดี อีกด้วย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้ แลดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอย่างล่าสุดนี้เลยนะคะทางด้าน Facebook Fanpage นะคะ เอ็ม จี อาร์ Infographic ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่มีการเทียบหน้าสดค่ะที่เป็นภาพก่อนแต่งหน้านะคะและหลังแต่งหน้าของแทซูเยียนหรือว่าแต่แต่มิสแกรนด์เมียนมาและลาเชลนะคะมิสแกรนด์อินเดียเจ้าของมงกุฎทองนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ว่าใครกันแน่นะคะที่สมมงคุณผู้ชม โดยฝั่งซ้ายของเรานะคะก็คือลาเชลนะคะมิสแกรนด์อินเดียและฝั่งขวานะคะก็คือแต่แต่หรือว่าแทซูเยียนมิสแกรนด์เมียนมานั่นเอง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตนะคะได้มีการเทียบช็อตค่ะคุณผู้ชมคะระหว่างหน้าสดนะคะของสองสาวงามและหน้าที่แต่งแล้วคุณผู้ชม งานนี้เรียกได้ว่านะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว แฟนนางงามรวมถึงชาวเน็ตนะคะก็แห่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าแม่บ้านพม่าเก่าที่ร้านพี่หน้าแบบนี้เลยค่ะน้อง เพิ่งรู้หน้าแบบแม่บ้านก็ประกวดได้นะคะ คุณหนูอินเดียกับคนรับใช้พม่า ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าจบข่าวหน้าสดอินเดียปังมากนะคะ ควรเอามงเมียนมาให้คนแต่งหน้ามากกว่านะ อินเดียไม่แต่งหน้าก็ยังสวยนะคะ และนี่คือหน้าสดของคนรองหนึ่งมาดูนี่จ้านะคะ ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตรวมถึงแฟนนางงามเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าหล่อนไม่ควรเอามงทิ้งนะคะ ควรมอบมงให้ช่างแต่งหน้าหล่อนค่ะ น่าจะให้ตำแหน่งนะคะมิตรมหาชัยหรือมิตรบางแคนะคะให้น้องพม่าเพื่อปลอบใจนะคะช่างแต่งหน้าดังระเบิดงานนี้ถ้าเปรียบเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะซ้ายเนี่ยเติมหวานอีกหน่อยอร่อยเลยขวานะคะกูเติมเครื่องปรุงเป็นช้อนแม่งยังไม่อร่อยสักทีโอ้โหงานนี้เรียกได้ว่าเดือดอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะแฟนนางงามชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในเวทีการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเราก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ